กูโดนมันสปริงเลยสามเม็ด
อ้าว
ตายเพื่อนสามเม็ดแตก ยังบินอีกเหรอ
โอ้ย
ไอ้บอส บินเหรอจะเหยียบมัน
อุ้ย
ไม่ได้เหมือนตัว
ตรงไหน
ใครที่มันอยู่ ไทย
ปันแตก
อือ
ยังปามีอยู่แล้วนะ
อือ
มีแต่ triple take อะ
ปามีกันมานะ
โอ้โดนมีด หนีหนี ยา ใครโดนมีด
ไอ้โบทจะตายแล้ว
ตายก็
ตายเรียบร้อย
อุ้ย
เพราะว่าเก็บคิวยับเลยว่ะเราอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
สามเอง
เอ้ยผมต่อใครมาป่ะล่ะ
สวยเด้ <laughs> อุ้ย เกาแตก
โหตี้เติร์ด
เสริมเยอะจัง
อุ้ย ว้า
เรียบร้อย
แต่ว่า
สวยลาสวยเลย <laughs> ได้เปลี่ยนปืน มีคนขึ้นมาอีกแล้ว ลิง
โอ้โหสองตัวสวย
โอ้โห โดนด้วยเหรอ
อุ้ยแกจะตายแล้ว กูตายก่อน
กู ได้ทำไม เอาไปทำอะไร ได้ลองโบอ่ะ ยิงอย่างยากเลย
ยิงไง
กูคงยังไม่ได้ยิงแล้วล่ะเพื่อน
อายุ
โอ้ย
เดี๋ยวมัน
โอ้ยก้มหน้าด้วย
ไม่ข้างบนนอน
เอ้าแล้วเราโปรยิงได้จริงๆแล้วเว้ยแล้ว
ไหน
ถือมีดแล้ว
เฮ้ยมันโลนะไอ้
ขอโดนหน่อยอุ้ยไม่โดนเลย
มิลานมิลานอะ
อ้าวเรียบร้อยกูปาเอง
สวยงามพระรามเจ็ด
ตายไปสิครับกระโดดเหรอกระโดดเหรอ
เฮ้ยโดนแล้วเย้
You are the Apex Champions.